อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของชื่อนะครับ จากของเดิมที่ว่าหมวดโอภาสยอดมือปราบคดีพิศวงเนี่ยมันจะกลายชื่อว่าหมวดโอภาสเดอะซีรี่ย์ปี2ซึ่งที่มาที่ไปก็คือเพราะว่าเรารู้สึกว่าพอมาถึงปี2ปุ๊บเนี่ยเราอยากให้ความหลากหลายของเนื้อหาของคดีเนี่ยมี space ให้เราได้เล่นได้มากขึ้นแทนที่จะต้องจำกัดอยู่กับเรื่องพิศวงเรื่องเหนือธรรมชาติ มันจะมีเรื่องของความรักมากขึ้น ความตลกมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ แขกรับเชิญตอนนี้ครับมีเข้ามาแบบว่าน่าตื่นเต้นใช้ได้ทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นพีทพัชระนะครับ มีเบล Thailand's Got Talent นะครับ มีอาไทยครับ โจ๊กโซคูลแล้วก็มีตอนนี้เท่าที่บอกได้ตอนนี้เลยที่ confirm เรียบร้อยแล้วคือนาตาลีเดวิส จอนนี่กับโอภาก็เริ่มแต่งหญิงเลยอ่ะมันก็ถือว่าเป็นการเปิดซีซั่นที่เรียกว่า มาเบอร์เต็มอะฮะแล้วก็คาดว่าตอนต่อๆไปของมันเนี่ยมันก็น่าจะทวีความเต็มของมันขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
คุณพาคะเดี๋ยวฝากดูผมน้องหน่อยนะคะให้เรียบร้อยหน่อยนะคะฝากด้วยนะคะ รอก่อนนะเต๋อรอก่อนนะ เต๋อรอก่อนเต๋อดังแล้วอ่ะแต่ให้น้องอ่ะน้องเขาดาวกำลังมาใหม่นะ น้องเขาก็เร่งเหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวพี่ ค่ะ
จะย้ายโลแล้ว ทำผม
เอาก่อน เอานี่ก่อนก็ได้ซ้อมบท ซ้อมบทก่อนรอไปก่อนนี่ก็มายืนเกะกะเขารีบทำงานกันอยู่
ในระหว่างที่เต๋อวิ่งมาก็น้องๆแดนเซอร์มันก็วิ่งสวนกันไปได้
พี่ขอแถมชากรเข้าไปหนึ่งคน
ชากร ไม่ชากรเหรอลูกชากรไปลูกเดี๋ยวลูกเขาฉากไปดังแล้วเกิดแล้วแน่แล้วลูก
เต็มที่นะครับ
พี่ไปขุดมาจากรูไหนนะคะเนี่ยไปเจอจากรูไหนมา
หยอดปูนขาวก็เด้งขึ้นมาแล้วจ้ะลูก
อ๋อหยอดปูนขาวเด้งขึ้นมา